สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ หกถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของความคิดความเครียดนะคะ บางรายเกี่ยวข้องกับการสูญเสีย การพลัดพราก หรือว่าเจอเรื่องของสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของความผิดหวังหรือเรื่องของการเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพจิตตัวเองให้ดีนะคะ อย่าให้มีเรื่องของความอ่อนไหว การใช้อารมณ์เป็นตัวนำทางแบบนั้นนะคะ เรื่องของการงานอาจจะมีภาวะความกุ้มใจเกิดขึ้น หรือว่าไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ บรรยากาศรอบข้างอาจจะพบเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคบางอย่างบางเรื่องนะคะ ทำให้ชาวมีนค่อนข้างเครียดหรือว่าสับสนได้ง่าย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง เอ่อพยายาม หาโอกาสนะคะ เพิ่มเติมความสุขให้กับตัวเองนะคะ พักผ่อนเยอะๆ ดูแลจิตใจ อาจจะมองหาคนสนิทนะคะ เพื่อพูดคุยปรับทุกข์นะคะ ก็ไม่ควรมองในเรื่องของความทุกข์เป็นที่ตั้ง ก็จะได้มองเห็นโอกาสใหม่ๆอื่นๆที่เข้ามาเช่นกันนะคะ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินเพิ่มเข้ามานะคะ หรือว่ากำลังคิดมองหารายรับเพิ่มเติมรายได้เพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ชาวมีนมองดูให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม หรือมีคนแนะนำ ให้คุณสร้างโอกาสให้คุณได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างที่กล่าวไปความคิดความเครียด เรื่องของจิตใจสำคัญนะคะ อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอดูแลตัวเอง อย่าท้อถอย ในสัปดาห์นี้ให้พยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ใครที่เพิ่งจบความรักไปอาจจะยังไม่ลืมรักเก่า หรือความรักที่เข้ามาอาจจะยังไม่เติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นช่วงศึกษาดูใจกันก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องหึงหวง หรือมีเรื่องห่างเหิน ด้วยความจำเป็นในเรื่องงานนะคะ หรือว่าภาระอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวมีนต้องประคับประคองจิตใจตัวเองและคนรอบข้างให้ดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ